สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทนลงทุนทอง Special ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษสั้นๆนะครับ เรามาดูกันว่านะครับ คนที่ซื้อทองตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับ ผ่านมาจนถึงเกือบสิ้นปีนี้นะครับ ผลตอบแทนเขาอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ และจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อทองไทยนะครับผมจะอยู่ช่วงไหนของปี เดี๋ยววันนี้ผมพีรพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ
ให้ทองเป็นของขวัญวันแต่งงาน ต้องให้ทองออสสิริสตัวแทนความรักความปรารถนาดี ทองแท้ 96.5% น้ำหนัก 0.3 กรัมถึง 2 บาท เริ่มต้น 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ก่อนอื่นนะครับเรามาติดตามในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองไทยนะครับหรือราคาทองคำแท่งในประเทศกันก่อนครับตอนนี้นะครับผ่านมาเกือบจะครบ1ปีแล้วนะครับตั้งแต่นะครับมกราปี 2023 นะครับผมจนถึงล่าสุดครับ วันที่ 10 เดือน 11 ครับภาพรวมแล้วนะครับเราจะเห็นว่านะครับราคาณปี 2023 ณ เดือนมกราคมนะครับเปิดตลาดมานะครับราคาทองนะครับเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 29,700 บาทนะครับณตอนนี้นะครับราคาทองอยู่ณตรงไหนครับ อยู่ที่ประมาณ 33,050 ครับและจุดไฮสูงสุดของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 30,000 นะครับเกือบ 34,000 กว่าบาทนะครับผมนะถือว่าราคาทองเนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมในเฉพาะราคาทองไทยนะครับอันนี้ก็ไปเป็นกราฟ 6 เดือนย้อนหลังเห็นไหมครับ เรามีโอกาสเห็นราคาทองทะลุ 34,000 ที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับผมซึ่งนะครับมันทำให้ภาพรวมนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยราคาทองเนี่ยนะครับให้ผลตอบแทนนะครับเกือบ 15% เลยนะครับผมตั้งแต่ราคาทองเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ 29,700 จนนะครับ ราคาไฮสูงสุดของปีนี้นะครับซึ่งทำไฮสูงสุดเมื่อเดือนที่แล้วนะครับวันที่ 16 ตุลานะครับอยู่ที่ประมาณ 34,150 ขึ้นมาเกือบ 15% เลยทีเดียวนะครับถือว่าไม่น้อยเลยนะครับสำหรับใครที่ถือครองทองคำแท่งเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะครับผมตามที่ผมบอกไว้เลยครับแต่ละปีผมจะย้ำไว้เลยครับว่านะครับ เปิดตลาดนะครับในช่วงหลังปีใหม่แล้วนะครับ ทองนะครับซื้อเข้าต้นปีนะครับโอกาสขาดทุนนะน้อยมากเลยนะครับผมเราจะเห็นว่าราคาทองนะครับผมนะแต่ละปีมันเป็น seasonal หมดเลยครับ เราจะเห็นราคา Gold Spot หรือราคาทองไทยเนี่ยนะครับมันไปต่ำสุดอยู่ตรงต้นปีนะครับก่อนที่จะมีการปรับตัวขึ้นในระหว่างปีเทรนด์แบบนี้โดย เป็นเทรนด์แบบนี้โดยตลอดเลยเห็นไหมครับเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นนะครับเดือนมกราคมเห็นไหมฮะ 29,700 กราฟเห็นไหมฮะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ 30,000 31,000 32,000 33,000 34,000 เห็นไหมฮะอันนี้เราย้อนไปปี 2022 เห็นไหมครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเปิดปีใหม่มานะครับซื้อเลยครับผมนะฮะ ขึ้นมายาวๆเลยครับผมเห็นไหมฮะอาจจะมีการจังหวะลงบ้างแต่สุดท้ายก็สูงกว่านะครับหน้าราคาทองต้นปีนะครับ หรือเรามาดูในส่วนของปี 2021 เห็นไหมครับ ก็เหมือนกันเห็นไหมฮะถ้าไม่คิดอะไรมากซื้อไปครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นในช่วงปลายปีเองเห็นไหมครับ อันนี้มันเป็น seasonal ทองคำนะครับผมนะนี่คือเป็นเคล็ดลับนะครับสำหรับการซื้อทองคำไทยนะครับผมนะฮะ แล้วก็นี่มันก็คือภาพรวมสถิติที่มันเกิดขึ้นนะครับผมเห็นไหมฮะไม่ว่าปี 2019 เห็นไหมครับ ปี 2020 ครับต้นปีปลายปีนะครับ ราคาทองไทยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นโดยตลอดฉะนั้นนะครับถ้าใครไม่ใช่สายนะครับ trading หรือเทรดรายวันเนี่ยผมมองว่านะครับระยะยาวเนี่ยถ้าไม่คิดอะไรมากก็ซื้อต้นปีแล้วไปรอขายช่วงกลางปีปลายปีนะครับผมส่วนใหญ่ผลตอบแทนนะครับ ก็ได้อยู่นะครับผมนะอย่างน้อยครับก็สูงกว่าผลตอบแทนของแบงค์นะครับผมนะทองนะครับก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ ในการลงทุนนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่านะครับข้อมูลนะครับที่ผม present ออกมานะครับก็อาจจะเป็นจุดฉุกคิดนะครับแล้วก็เป็นเหมือนแบบส่วนประกอบในการตัด ช่วยตัวช่วยนะครับในการวางแผนการลงทุนทองนะครับที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เราก็จะเห็นว่าราคาทองเนี่ย นะอาจจะมีการย่อลงมาบ้างแหละนะครับและล่าสุดตอนนี้นะครับถ้า follow check นะครับ ตัวราคาทองไทยนะครับก็ล่าสุดก็ลงมาจากจุดสูงสุดละประมาณ 1.2% นะครับผมแต่อย่างไรเสียแล้วนะครับผม ยังคงอยู่ในทิศทางเทรนขาขึ้นอยู่นะถ้าเป็น ใน เรื่องของเทรนย้อนหลัง 5 ปีนะครับผมนะถือว่านะครับผมไม่แย่นะครับสำหรับใครที่ลงทุนในทองคำนะครับผม โอเคนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับผมในการนะครับช่วยนะครับเอาสถิติมาให้ดูเนาะเราจะได้เห็นภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองเป็นภาพใหญ่ และช่วยในการวางแผน นะครับสำหรับปีนี้นะครับธันวาคมนะครับกรอบสูงสุดต่ำสุดเนี่ย นะครับผมมองว่ากรอบสูงสุดเนี่ยเราผ่านกันมาแล้วล่ะประมาณ 34,000 นะครับผมนะธันวานะครับผมอาจจะมีลุ้นได้อยู่นะครับผมนะ ในแรงซื้อช่วงปลายปีนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับผมนะ อาจจะไม่เห็น 34,000 อาจอย่างน้อยก็อาจจะเห็นประมาณ 33,000 33,500 นะครับผม ส่วนราคาต่ำสุดที่โอกาสที่จะเห็นผมมองว่านะครับก็นะฮะ ก่อนสงครามขึ้นไปเท่าไหร่นะครับผมหลังสงครามก็น่าจะกลับลงมาเท่านั้นนะครับอย่างมากผมก็จะให้ range นะครับต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 32,500 หรือประมาณ 32,000 นะครับในช่วงของสิ้นปีนี้เนาะกรอบให้ประมาณเท่านี้ นะครับผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ครบถ้วนเนาะ นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ